Tapi dik. เราจะมาท้าเฟซ ครับสวัสดีครับผมจะมามาวันนี้ผมจะมาใช้ ใช้เฟซบุ๊กปลอมของคนเรานะครับเพราะที่ว่าไม่อยากให้คนดูนะครับว่าเรา ไม่ไม่อยากโม้ด้วยนะครับ ใครจะดูหรือไม่ดูก็ตามนะครับโอ้โห ก็สวัสดีครับผมผมก็ไม่รู้จะทำอะไรครับก็ผมใช้เฟซ เฟซบุ๊กปลอมนะครับเฟซบุ๊กน้องผมนะครับอ่าจะลองร้องเพลงแบบสไตล์ เงียบๆแบบเรื่อยๆนะครับ ผมร้องไม่เป็นนะครับเพิ่งเล่นกีตาร์ Ada ya. วันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับอยู่กับ อะไรนะใช้ ไลฟ์สดไลฟ์สดออนเฟซบุ๊กของน้องนะครับ Banyak hati saya อ่ะนี่ Saya di mureno buat bek ni ngaku Muga dulu demo saya dia Aku tahu muga mu mahai ngayo. Aku tengok bek ni aku rasa sedih hati. Tapi tak apa bila mau senang duduk dengan yo. Aku tak apa belaka kalau mu senang aku boleh duduk. Dah. Aku muja tengok mu suka gimana dengan yo. Aku rasa sejati. Hmm.